สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนจิราแฟมิลี่ค่ะ
เหมือนค่ะสระอา
จะ แอบดูนะคะ
สระอีคือสระอี
โอ
สระโอส้ระ
มันตรงเดียวเนาะ
แอบดูปู่หลานคุยกันนะคะ FC
สระโอสระอี สระอา
เหรอโอ้
เขาคุยกันว่าไง
นี่ตอนนี้อยู่ปไหน
ฟัง
ประสาบ
ป3ปโอ้ยป3แล้ว
ประสาบเอ็ดกินมื้อ ง่วนมื้อนั้น แม่ก็เรื่องอันนั้นเอ็ด
อิ่มแล้ว
เอ็ดกินเท่าแม่กินทอดไข่
บอก
เหรอ
ซักผ้าเดซักระบบมันนี้วันเสาร์นะ ซักผ้าให้แม่น่ะ
มีทางซัก
โอ้ย
ซักกระเป๋าซักซื้อ
บอก แล้วซักแล้วมาห้อยตะให้แม่ย้อนเท่าไรนี่ยังบอกคุณนี่กูว่าโอ้ได้ย้อน
พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
มื้ออื่นวันเสาร์
วันเหรอแล้วไปโรงเรียนปะ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ โอ้โห วันเสาร์2 วัน โอ้ย
มื้อนี้หยุดมื้ออื่นก็หยุด
เหรอ
หยุด สั่งปิด
บอก
สั่งปิดโอ้โห
อย่าปิดแท้ๆเนาะ
สั่งปิดนะคะ FC
โรงเรียนปิดลูกเดียว โน
ปิดแหละ
เออไม่ต้องไปหรอก
ปิดอย่างเดียวโรงเรียนเขา
ปิดทั้งปีทั้งชาติ
ไม่ต้องไปห้าไปอยู่ป่าห้า
เหรอ
แล้วก็ไปแล้ว ลงไปอาบน้ำแมบน้ำเฮอน้ำอะไรแหละ ไปแล้วแหละ เห็นไข่ และถืออันนี้ไปนับแหละเก็บเก็บเก็บแหละงูมาแล้วไม่เห็น
เหรอ เหรอ
เต่ามากไม่เห็น
เหรอ
ไม่เห็นเกลือเก็บเก็บ กินเนี่ยงับกินกินมดนะปิ้งแล้ว
มีไปโรงเรียนแล้วเฮาป้า
วั ดแต่กิน
ไม่ค่อยจะโม้เลยนะคะ
แล้วในมือนี่อะไร
กระปู
ปู มันพอกินไหมเนี่ยตัวเดียวอ่ะ
ได้กินมันได้3 ตัว
เหรอ3 ตัวแต่ทำไมมันยกมา2 นิ้วอ่ะ คุยไปคุยมาเนี่ย
4 5แล้วก็ได้6
เหรอ ได้ปูมากี่ตัว
เอาพอมาแล้วบอก
โอ้โหดูดิมอมไปหมดเลย
แล้ว
พอได้ยินเสียงปลาน้ำแห้งเนี่ยลุยป่าก็เอา โอ้จะเอาให้ได้
เอาไปเข้าป่า
เหรอ
สู้
ได้ปลามากี่ตัวเมื่อกี้
1 ต่อ 1
ได้ตัวหนึ่งปลาอะไร
แล้วก็
ฮะ ปลาอะไร บอกดิบอกปู่ดิ
ปลานั้นบอก
ฮะ
โอ้ป่าเพลอดิ
ปลาที่เฮากินนะ
ปลาอะไร
ป่าเพลอเฮา
ปลาอะไรที่เรากิน
ก็กินสู้ป่าอยู่ปู
เหรอ
ปลาลูกปลาอยู่แต่ว่า มาใหม่
แล้วปลาตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้
ผมกับ
ดูตรงไหนนี่มันเป็นตัวผู้
เห็นผมมัน
โอ้เห็นผมมัน
เส้นผม
เห็นเส้นผมมัน
โอ้ย ปลาเห็นเส้นผมมันก็รู้เลยว่าตัวผู้ถ้าตัวเมียเป็นยังไง
ตัวแม่กัดได้ผมยาวลง
เลิศตัวเมียผมยาวโอ้โห
เมียผมยาว
บรรยายแท้ปู่ไม่กล้ากินเลยบรรยายปลาหรือหนังเงือกเนี่ย
ปลากัดปลาน่ะ
เหรอ
ปลาที่เราทอด
เออเอา
ปลาคอปลานิ่นปลาตะเพียน
เหรอโอ้มันมีตัวผู้ตัวเมียไหม
ตัวผู้ผมผู้ชาย
เหรอ
ผมมีข้อยาว
อ๋อ
แล้วก็ ตัวแม่ก็ ผมลงยาวลงลงไปหอดปูน
เหรอ อ๋อ แล้วไก่นี่รู้ป่ะตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย รู้ป่ะ
ตัวผู้เป็นผมผู้ชาย
แล้วที่อยู่เนี่ยรู้ไหมว่าไก่มันตัวไหนชื่ออะไร รู้ป่ะ เนี่ยถ้ามันหนวกหูมากนักเอามาต้มบ้าง ตอนพ่อไม่อยู่ ตอนพ่อไปทำงานเอามาต้ม พอพ่อกลับมาบอกเฮ้แล้ว เนาะ มันหลุด
ตายเหรอ
จบ เยี่ยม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 มันได้ลดความหนวกหูลง เนาะ <laughs> ดูดิดูดิมันขันกันเนี่ยนะดูดิดูดิโอ้โหขันรับ โอ้โหมันบอกว่าอะไรเมื่อกี้ ที่มันขันรู้ไหม รู้ป่ะมันบอกว่าอะไร
ไก่พูดว่าไงเมื่อกี้
ไก่พูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไก่พูดกะ
ฮะ ไก่พูดว่าอะไร
ไก่ว่าวาสเลโซดินน่ะ
เหรออ๋อเอ็กเอ็กนั่นมันพูดว่ายังไงอะ
มันหอน
หอน
หอนแหละ
ไก่หอน อ๋อไก่ก็หอนเป็น นี่ไงขนมนี่ นี่ช็อกโกแลตเอากิน นะ
กินเมื่อจังห่อแล้วขนมวันนี้
มันนี้
หม่อมอย่าสม ปู่ซื้อนมเอาไว้หนึ่งลัง อยู่ที่ห้อง
ที่มีมันต่อ
ปู่ให้กินวันละกล่องนะไม่ใช่กินวันละแพ็คนะ กินวันละกล่องพอ
มื้อนั้นกินจนแบบมื้อ
โยเกิร์ตก็หมด นมก็หมด โอ้โห เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเฝ้าบ้าน
คำมันไม่เต็มเลยเป็นหน่อไม้อะท้องกับมันไม่เต็ม
เหรอ โอ้
ลดลง
อ๋อมันเลยหิวมันไม่เต็มท้องอ๋อต้องกินให้มันเต็มท้องใช่ไหม
อยู่ต้องเต็มท้องอิ่ม
อิ่ม
หมด
กินนมวันละลังนี่เรียบร้อยนะ
หมด
ปู่ไม่มีปัญญาซื้อให้กินนะลังหนึ่งให้กิน1 อาทิตย์เอ้ยไม่ได้อาทิตย์ไม่ได้10 วัน
ว้าว
กิน10 วัน เนาะ ปู่ซื้อไว้ให้แล้วรสช็อกโกแลต ค่าเฝ้าบ้าน
เย้
ค่าเฝ้าบ้านเนาะ
เย้
ไม่พอ
ขี้โม้ ขี้โม้มันรู้ด้วยปลาตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันรู้
ให้เขาถอนเอา
ปลาตัวผู้เป็นยังไงปลาตัวเมียเป็นไงรู้
คนนั้นคนนี้ผู้นั้นผู้นี้เอาน้ำเดียวว่างี้
ก็ให้แบงค์พันเข้าไปแล้วก็เขาก็เคลียร์กันเอาเองแล้วกัน
ใช่
แล้วที่เหลือก็เอามาทอนกับปู่เนาะ <laughs> เสร็จแล้วเลยสิ <laughs> เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่
นี่ก็ตากอยู่นี่
เบิ่งแม่ยะตอง
อ่ะพา
ยะตอง
มันไปดูหน่อย
เบิ่งแม่ยะ
ไหนดูดิไหนดูดิเนี่ย
เบิ่งแม่
ดูอะไรอ๋อนี่ฝีมือโรเบิร์ตปลูกเอาไว้เหรอ
เนี่ย ไม่ได้ลมใดเอาหึงแล้วก็มันได้3โก
เหรอ แล้วมันมีตรงไหนอีกที่โรเบิร์ตปลูกเอาไว้ไหนพาปู่ไปดูที่อ้อยมันเป็นยังไงตรงไหนไหนดูดิ ดูดิ ไหนดูดิ ไหนไม่ดูฝีมือ ไหนนี่เหรอ นี่เหรอฝีมือโรเบิร์ต ไหนมาดูดิ เฮ้ยตัดไปให้อ้นกินได้แล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ เนี่ยไม่น่าเชื่อนะ FC เนี่ยเด็ก6 ขวบมาปลูกอ้อยเอาไว้เนี่ยที่อีกสัก10 ปีไม่เป็นเท่าแก่ไร่อ้อยแล้วเนี่ย นะโรเบิร์ต ตัดไปให้อ้นนะ ตัดไปให้อ้น
แล้วเหลือแค่ก่อนนึง
ตัดไปให้อ้นสักลำหนึ่ง เนี่ย นู่นไง
อ้ออย่างนี้อ้ออยากปวงใหม่
นู่นนะ ไหนอ๋อนี่ปลูกไว้อีกเหรอ โอ้โหแล้วไม่รดน้ำเลยเหรออุ้ยแตกด้วยนี่ฮะ FC นะ
แตะดอกแตะโนอีดอก
นี่ไง แตกหน่ออีกแล้ว โอ้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยโรเบิร์ต นี่ฮะ <laughs> โรเบิร์ตหลานน้อยนี่เนี่ยนานๆนะที่จะมาทุ่งนาสักครั้งหนึ่งเนี่ยนานๆก็ได้เจอเขาอีกครั้งเขาก็อวดเขาอ้างนะอ้อยนะเขาปลูกเอาไว้เนี่ย ไหนแล้วนี่อะไรต้นอะไรนะที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
อันนั้นหูขาดทางหลัง
หัวคา
อันนี้โกย
กล้วยโอ้ไหนคาโอ้ใช่ใช่ใช่จริงนะเนี่ยเขาปลูกไว้ทั้งหมดนะเขาไปขุดเอาที่บ้านเนี่ยขาก็เหมือนกันเนี่ยปลูกเอาไว้
โอติเคอร์
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะเขาเก่งกว่าเราอีกเนาะ
ฮักอีตู้
เนี่ย ผักอีตูไหนผักอีตูมันเป็นยังไง แมนบอ มันใช่หรือเปล่า <laughs> มั่วแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องเจนจีราแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ใบกระทบ
นะขอบคุณครับ